คน10ประเภทที่จะพาชีวิตคุณลงเหว รู้เท่าทัน ปกป้องตัวเองเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ในเส้นทางชีวิต เราทุกคนล้วนต้องการความสัมพันธ์ที่ดี ที่คอยส่งเสริม สนับสนุน และเติมเต็มซึ่งกันและกัน แต่ในบางครั้งโดยไม่รู้ตัว เราอาจกำลังใช้เวลาหรือผูกพันกับบุคคลบางประเภท ที่ไม่ได้นำพาชีวิตเราไปในทิศทางที่ดีขึ้น ตรงกันข้าม คนเหล่านี้อาจเป็นเหมือนหลุมดำที่ค่อยๆ ดูดพลังงาน ความสุข ความมั่นใจ และแม้กระทั่งโอกาสในชีวิตของคุณให้ดิ่งลงเหว โดยที่คุณอาจไม่ทันรู้ตัว การตระหนักรู้ถึงลักษณะของบุคคลที่เป็นพิษ หรือ toxic people ไม่ใช่เพื่อการตัดสินหรือหลีกหนีผู้คน แต่เพื่อการปกป้องตัวเอง สร้างขอบเขตที่แข็งแรง และเลือกที่จะลงทุนเวลาและพลังงาน กับความสัมพันธ์ที่สร้างสรรค์ และส่งเสริมคุณอย่างแท้จริง การรู้เท่าทันคน10ประเภทนี้ จะช่วยให้คุณสามารถประเมินความสัมพันธ์ของคุณได้อย่างมีสติ และตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด เพื่อชีวิตที่ดีกว่า ทำไมการรู้จักคน toxic จึงสำคัญ การรู้จักประเภทของคน toxic ไม่ได้มีจุดประสงค์ให้คุณหวาดระแวงไปกับทุกความสัมพันธ์ แต่เพื่อปกป้องพลังงานและสุขภาพจิต คน toxic มักดูดพลังงานและความสุขไปจากคุณ รักษาความมั่นใจในตนเอง พวกเขามักบั่นทอนความมั่นใจและคุณค่าในตัวคุณ ใช้เวลาอย่างคุ้มค่า คุณมีเวลาจำกัด จงใช้เวลากับความสัมพันธ์ที่สร้างสรรค์ สร้างขอบเขตที่แข็งแรง การรู้ว่าใครคือคน toxic ช่วยให้คุณกล้าที่จะตั้งขอบเขต พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ความสัมพันธ์ที่ดีส่งเสริมการเติบโต ส่วนความสัมพันธ์ที่ toxic ขัดขวางการพัฒนา 10 คน 10 ประเภทที่จะพาชีวิตคุณลงเหว ต่อไปนี้คือ 10 ประเภทของบุคคลที่คุณควรระมัดระวัง และพิจารณาให้ดีก่อนจะปล่อยให้พวกเขาเข้ามามีอิทธิพลในชีวิตคุณ 1. พวกชอบวิจารณ์และตัดสิน The critic or judge คนประเภทนี้มักมองหาข้อผิดพลาดของคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร พวกเขาจะแสดงความคิดเห็นเชิงลบ ตำหนิติเตียน หรือตัดสินการกระทำ ความคิด แม้กระทั่งรูปลักษณ์ของคุณ การอยู่ใกล้คนเหล่านี้บ่อยๆ จะทำให้คุณรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง ขาดความมั่นใจ และไม่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ลักษณะเฉพาะ มักใช้คำพูดเชิงลบ จับผิดเก่ง ไม่ค่อยชมเชย ชอบเปรียบเทียบคุณกับคนอื่นในทางที่ต่ำกว่า มองว่าตัวเองดีกว่า ผลกระทบต่อชีวิตคุณ บั่นทอนความมั่นใจ สร้างความสงสัยในตัวเอง ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีพอ เป็นคนวิตกกังวลและกดดันตัวเองตลอดเวลา 2. พวกเอาเปรียบและเห็นแก่ตัว The user or selfish คนประเภทนี้มักจะเข้ามาในชีวิตคุณก็ต่อเมื่อพวกเขามีผลประโยชน์ พวกเขาจะติดต่อมาเมื่อต้องการความช่วยเหลือ ขอความได้เปรียบ หรือต้องการบางสิ่งจากคุณ แต่เมื่อถึงคราวที่คุณต้องการความช่วยเหลือ พวกเขากลับหายตัวไป หรือหาข้ออ้างต่างๆ นานา คุณจะรู้สึกเหมือนถูกใช้เป็นบันได หรือเป็นเพียงเครื่องมือของพวกเขา ลักษณะเฉพาะ ติดต่อมาเฉพาะตอนมีเรื่องให้ช่วย ไม่เคยตอบแทนน้ำใจ คำพูดและการกระทำมักหมุนรอบผลประโยชน์ของตัวเอง ไม่มีน้ำใจ ไม่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น ผลกระทบต่อชีวิตคุณ เสียเวลา เสียพลังงาน เสียทรัพยากร รู้สึกถูกทอดทิ้งเมื่อไม่เป็นประโยชน์ รู้สึกถูกเอาเปรียบตลอดเวลา 3. พวกขี้บ่นและมองโลกในแง่ร้ายตลอดเวลา The complainer or pessimist คนประเภทนี้มองไม่เห็นสิ่งดีๆ ในชีวิต พวกเขาจะบ่นทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่เรื่องสภาพอากาศ การจราจร ปัญหาในที่ทำงาน ไปจนถึงเรื่องส่วนตัวของผู้อื่น การอยู่ใกล้คนเหล่านี้บ่อยๆ จะทำให้พลังงานของคุณถูกดูดออกไป คุณจะเริ่มมองเห็นแต่ปัญหา และจมอยู่กับความคิดด้านลบตามพวกเขาไปโดยไม่รู้ตัว ลักษณะเฉพาะ บ่นทุกเรื่อง หาข้อเสียในทุกสถานการณ์ ไม่เคยพอใจกับอะไร ชอบเล่าเรื่องแย่ๆ ไม่มีความสุขกับสิ่งรอบตัว ผลกระทบต่อชีวิตคุณ พลังงานหมด จิตตก มองโลกในแง่ร้ายตาม ความสุขลดลง ขาดแรงบันดาลใจ 4. พวกเจ้าบทบาทหรือเหยื่อ The victim คนประเภทนี้มักจะโทษสิ่งภายนอกหรือผู้อื่นสำหรับปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขา พวกเขาไม่เคยรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง และมักจะเรียกร้องความเห็นใจจากผู้อื่น การพยายามช่วยเหลือคนประเภทนี้มักจะไร้ประโยชน์ เพราะพวกเขาไม่ต้องการทางออก แต่ต้องการเพียงแค่การได้รับความสนใจ และการเป็นเหยื่อต่อไป ลักษณะเฉพาะ ไม่เคยรับผิดชอบต่อปัญหาของตัวเอง โทษผู้อื่นและสถานการณ์ ชอบเล่าเรื่องแย่ๆซ้ำๆ หวังให้คนอื่นมาช่วยแก้ปัญหาให้ตัวเอง
5. พวกเสพติดดราม่าและซุบซิบนินทา The Drama Seeker or Gossip Monger คนประเภทนี้มักจะนำเรื่องราวความขัดแย้ง ปัญหาของผู้อื่น หรือข่าวลือมาเล่าให้คุณฟัง และมักจะเป็นผู้สร้างดราม่าเสียเอง การอยู่ในวงจรของคนประเภทนี้จะทำให้คุณเสียเวลา เสียพลังงาน และอาจถูกดึงเข้าไปพัวพันกับความขัดแย้งที่ไม่ใช่เรื่องของคุณ ลักษณะเฉพาะ ชอบพูดเรื่องส่วนตัวของผู้อื่น สร้างเรื่องราวเกินจริง สนุกกับการเห็นคนอื่นมีปัญหา ชอบให้คนมารุมสนใจในเรื่องดราม่าของตัวเอง ผลกระทบต่อชีวิตคุณ เสียเวลา เสียพลังงาน คุณค่าในตัวเองลดลง เพราะจิตใจจดจ่ออยู่กับเรื่องที่ไม่สร้างสรรค์ อาจตกเป็นเหยื่อของการนินทาในอนาคต 6. พวกควบคุมและบงการ The Controller or Manipulator คนประเภทนี้ต้องการที่จะควบคุมความคิด การตัดสินใจ และการกระทำของคุณ พวกเขาอาจใช้คำพูดเชิงบังคับ การข่มขู่ทางอารมณ์ หรือการหว่านล้อมที่แยบยลเพื่อให้คุณทำตามที่พวกเขาต้องการ คุณจะรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในกรงทอง ไม่เป็นอิสระ และไม่สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองได้ ลักษณะเฉพาะ ชอบออกคำสั่ง ไม่ยอมรับการปฏิเสธ ใช้คำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกผิดถ้าไม่ทำตาม พยายามเปลี่ยนแปลงคุณให้เป็นไปตามที่พวกเขาต้องการ ผลกระทบต่อชีวิตคุณ สูญเสียความเป็นตัวเอง ขาดอิสระในการตัดสินใจ ความมั่นใจลดลง รู้สึกอึดอัดและกดดันตลอดเวลา 7. พวกอิจฉาริษยาและไม่ยินดีในความสำเร็จของคุณ The Envious คนประเภทนี้ไม่สามารถยินดีในความสำเร็จของคุณได้ พวกเขาอาจแสดงออกด้วยการวิจารณ์ความสำเร็จของคุณ หาสิ่งมาเปรียบเทียบ หรือแม้แต่แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น การอยู่ใกล้คนเหล่านี้จะทำให้คุณรู้สึกว่า ความสำเร็จของคุณไม่มีความหมาย และอาจทำให้คุณไม่กล้าที่จะเปล่งประกายอย่างเต็มที่ ลักษณะเฉพาะ ไม่เคยชมเชยความสำเร็จของคุณอย่างจริงใจ ชอบหักหน้า หรือลดทอนความสำเร็จของคุณ แสดงอาการไม่พอใจเมื่อคุณได้ดี มักพูดถึงความสำเร็จของตัวเองเมื่อคุณเล่าเรื่องดีๆ ผลกระทบต่อชีวิตคุณ ทำให้ความสุขในความสำเร็จลดลง ไม่กล้าแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ รู้สึกอึดอัดเมื่อต้องแบ่งปันเรื่องดีๆ อาจเกิดความรู้สึกผิดในความสำเร็จของตัวเอง 8. พวกไม่รับผิดชอบหรือไม่น่าเชื่อถือ The irresponsible or unreliable คนประเภทนี้มักไม่รักษาสัญญา ไม่ทำตามที่ตกลงไว้ หรือไม่มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง การต้องพึ่งพาคนเหล่านี้จะทำให้คุณผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียเวลา และอาจทำให้คุณพลาดโอกาสสำคัญในชีวิต ลักษณะเฉพาะ รับปากแล้วทำไม่ได้ ไม่ตรงต่อเวลา ไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ ผลัดวันประกันพรุ่ง มักหาข้ออ้างเมื่อทำผิดพลาด ผลกระทบต่อชีวิตคุณ เสียเวลา เสียโอกาส เสียความรู้สึก ต้องแบกรับภาระที่พวกเขาควรทำ ขาดความน่าเชื่อถือในความสัมพันธ์ 9. พวกชอบแข่งขันและเอาชนะตลอดเวลา The Competitor การแข่งขันที่ดีสามารถนำไปสู่การพัฒนาได้ แต่คนประเภทนี้ต้องการที่จะเอาชนะคุณในทุกเรื่อง พวกเขาไม่สามารถยินดีกับความสำเร็จของคุณได้ และมักจะพยายามเหนือกว่าคุณอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ความสัมพันธ์กับคนประเภทนี้มักเต็มไปด้วยความตึงเครียดและไม่เป็นธรรมชาติ ลักษณะเฉพาะ เปลี่ยนทุกบทสนทนาเป็นการแข่งขัน ไม่ยอมเป็นฝ่ายแพ้ พยายามด้อยค่าคุณเพื่อยกตัวเองขึ้น ไม่สามารถให้เกียรติในความสามารถของผู้อื่นได้ ผลกระทบต่อชีวิตคุณ รู้สึกเหนื่อยหน่าย เกิดความอิจฉาโดยไม่จำเป็น ไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ เสียความสัมพันธ์ที่ดี 10. พวกดูดพลังงาน The Energy Vampire คนประเภทนี้อาจไม่จัดอยู่ในประเภทใดประเภทหนึ่งชัดเจนนัก แต่พวกเขามีผลกระทบที่ชัดเจนคือ การดูดพลังงานของคุณไปจนหมดสิ้น หลังจากใช้เวลาอยู่กับพวกเขาแล้ว คุณจะรู้สึกเหนื่อยล้า หมดเรี่ยวแรง หมดกำลังใจ หรือแม้กระทั่งรู้สึกแย่กับตัวเอง บางครั้งพวกเขาอาจเป็นคนเจ้าปัญหาที่เล่าแต่เรื่องราวของตัวเองโดยไม่สนใจคุณเลย หรือเป็นคนที่มีพลังงานด้านลบแผ่ออกมาตลอดเวลา ลักษณะเฉพาะ เล่าแต่ปัญหาของตัวเองโดยไม่สนคุณ ชอบบ่นหรือตัดพ้อ ทำให้คุณต้องเข้าไปให้คำแนะนำหรือแก้ปัญหาให้เขาตลอดเวลา ไม่มีพลังงานบวกในตัวเอง ใช้ชีวิตอย่างไร้จุดหมาย ปกป้องตัวเอง สร้างขอบเขตและเลือกความสัมพันธ์ การตระหนักรู้ถึงคน10ประเภทนี้เป็นเพียงก้าวแรก ก้าวต่อไปคือการปกป้องตัวเองและสร้างชีวิตที่ดีขึ้น ประเมินความสัมพันธ์ของคุณ ใช้เวลาทบทวนว่าใครในชีวิตของคุณเข้าข่ายคนประเภทเหล่านี้ และพวกเขาส่งผลกระทบต่อคุณอย่างไร ตั้งขอบเขตที่ชัดเจน เรียนรู้ที่จะพูดคำว่าไม่อย่างสุภาพและหนักแน่น เมื่อคุณรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบ หรือถูกละเมิดแล้ว ลดการปฏิสัมพันธ์ หากไม่สามารถตัดขาดได้ ให้ลดปริมาณและคุณภาพของการปฏิสัมพันธ์ให้น้อยที่สุด หยุดให้พลังงาน อย่าตอบสนองต่อดราม่า การบ่น หรือการพยายามควบคุมของพวกเขา ลงทุนในความสัมพันธ์ที่ดี ใช้เวลาและพลังงานกับผู้คนที่ส่งเสริม สนับสนุน และทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเอง ดูแลสุขภาพจิตใจของตัวเอง หาเวลาพักผ่อน ทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย และขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญถ้าจำเป็น บทสรุป คุณคือผู้กำหนดเส้นทางชีวิตของคุณ ชีวิตของเราคือผลรวมของทางเลือก และหนึ่งในทางเลือกที่สำคัญที่สุดคือ การเลือกที่จะอยู่ใกล้ใคร ผู้คนรอบข้างมีอิทธิพลอย่างมหาศาลต่อความคิด อารมณ์ และทิศทางชีวิตของคุณ การรู้เท่าทันคน10ประเภทที่จะพาชีวิตคุณลงเหวไม่ใช่การสอนให้คุณเป็นคนใจแคบ หรือไม่ให้อภัยใคร แต่เป็นการสอนให้คุณฉลาดขึ้นในการเลือกความสัมพันธ์ เพื่อปกป้องตัวเองจากพลังงานด้านลบ และเพื่อให้คุณมีพื้นที่ว่างสำหรับความสัมพันธ์ที่แท้จริง ที่จะคอยส่งเสริมและผลักดันคุณไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแท้จริง จงจำไว้ว่า คุณสมควรได้รับความสัมพันธ์ที่เติมเต็ม ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่บั่นทอน คุณคือผู้กำหนดเส้นทางชีวิตของคุณเอง คุณพร้อมที่จะปกป้องตัวเอง และเลือกความสัมพันธ์ที่ดีเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นแล้วหรือยัง